นะคะเราก็จะมารีวิวพริกกันนะคะ เป็นพริกทอดนะคะ ซื้อจาก ถนนหลังดาว ร้านของฝากกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมากินโชว์กันนะคะ หนึ่งอันค่ะชิ้นเล็กๆค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ
เดินด้วยตอนนั้นเตียว
อร่อยมากเลยนะคะ ราคากี่บาทแล้วนะคะคุณแม่
ตอนนั้นเจ็บ
120ค่ะ
ราคา
120 บาท
120 บาทค่ะ
แซ่บมาก
แซ่บมากค่ะ คุณแม่บอกว่า มันไม่ค่อยเผ็ดเลยค่ะ บอกว่ามันจืดมากเลยค่ะ แต่น้องโฟกัสมาว่ามันไม่ อันนั้นเลยค่ะ ไม่จืดเลยค่ะ เผ็ดมากค่ะ
อืม
อร่อยค่ะ อร่อยมากค่ะ ดูได้นะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องวันแม่ ตุ้มคนไทยกันนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย